สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเสนอ Toyota Yaris นะครับผมและเป็นตัวทรง 5 ประตูหรือว่าทรงแฮชแบ็กนะครับผมเนาะตัวนี้เป็นปี 2014 นะครับผมเครื่องยนต์ 1.2 4 สูบนะครับตัวนี้เนาะสำหรับราคาคันนี้นะครับผมอยู่ที่ 368,000 บาทนะครับผมส่งค่างวดแบบฟรีดาวน์ไปเลยนะครับอยู่แค่ประมาณหลัก 6,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับผมเนาะเบื้องต้นสำหรับลูกค้าประวัติที่มีประวัติมาเกิน 1 ปีหรือมีการผ่อนสินเชื่อที่เคยมาก่อนหน้านี้ 4 เดือนขึ้นไปนะครับผมสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคันนี้เนาะจัดสัญญาสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดเลยครับผมสำหรับราคาคันนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับผมราคาคันนี้อยู่ที่ 368,000 บาทนะครับเป็นตัว G นะครับผมและเป็นตัวท็อปด้วยนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยเนาะสำหรับคันนี้นะครับผมฟรีดาวน์ค่างวดอยู่หลัก 6,000 ต้นๆนะครับ